พารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่เหมือนได้รถใหม่กลับบ้าน แค่หนึ่งใบเทามีทอนแต่สิ่งที่ได้คือเกินคุ้มมาก วันนี้มาใช้บริการ WECARE ที่สาขาบางนา ศูนย์บริการเขาได้มาตรฐาน ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทางศูนย์เขามีบริการตรวจเช็คฟรี สามสิบ รายการทำความสะอาดกรองแอร์กรองอากาศ ตรวจเช็คช่วงล่างเช็คลูกปืนเช็คน็อตที่ล้อ แล้วก็มีเติมลมยางให้ด้วย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จก็ได้เวลาพาไปชุบตัวแล้ว ที่นี่เขาทำความสะอาดให้ยันห้องเครื่อง ใช้รถมาไม่รู้กี่ปีบอกเลยยังไม่เคยล้างขนาดนี้ ขัดกันทุกซอกทุกมุม พนักงานเขาก็ใส่ใจล้วงลึกถึงรากถึงโคน ในส่วนของห้องเครื่องเขามีพ่นกันหนูกันแมลงให้ด้วยนะ เห็นห้องเครื่องสะอาดเนียบขนาดนี้นึกว่าได้รถใหม่นะเนี่ย ส่วนตัวถังเขาก็เช็ดเป่าลมช่วยให้แห้งเร็วขึ้น แล้วก็มีเคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะให้ด้วย ยังไม่หมดนะเขายังมีสตรีมช่องแอร์ให้ทุกช่องอีกอะปิดท้ายด้วยการพ่นฆ่าเชื้อในห้องโดยสาร โห ควันขโมง ถูกใจกว่าถ่ายน้ำมันเครื่องก็บริการพ่นฆ่าเชื้อห้องโดยสารเนี่ยแหละ เต็มสิบไม่พอต้องให้ร้อย เหมือนได้รถใหม่ชัดๆ ตอนขับออกจากศูนย์คือแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เกือบลืมบอกไปว่าระหว่างรับบริการที่นี่เขาก็มีห้องรับรองลูกค้า ใครเห็นแล้วอยากได้แบบนี้ทักมาจองคิวได้เลย